คือพี่แขกขอให้ความเป็นธรรมกับโรมนิดนึงนะ คือพี่แขกไม่รู้จริงๆว่าโรมอ่ะเขาเป็นพันธมิตรมาก่อนหรือเปล่าอ่ะเพื่อความเป็นธรรมโรมเขาก็ยังอายุน้อยนะ
เออ เออ
ตอนที่มีพันธมิตรอ่ะพี่แขกคิดว่าเขายังเด็กมากๆ
เออ
อืม
อันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปโจมตีเขาณจุดจุดนั้น ใช่ไหมตอนพันธมิตรมันปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด
สี่สิบแปด อืม
ใช่
ตอนนั้นโรมน่าจะยังเด็กอยู่มาก
อา
เพราะฉะนั้นอะพี่แขกไม่ซื้อเรื่องไม่ซื้อทฤษฎีว่าโรมเคยเป็นพันธมิตร
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เรารู้จักโรมอ่ะคือโรมเขาเป็น
อา
activist ตอนที่เขาเรียนธรรมศาสตร์ ตอนนั้นอ่ะมันเป็นรัฐประหารปีห้าเจ็ดแล้ว
อืม อืม
คือโรมอาจจะไม่เคยเป็นเสื้อแดง แต่โรมอ่ะมาเคลื่อนไหวต้านรัฐประหารคู่กับโบ
อืม
พี่โบมหัดโบมหัทนาของเราไงเออโบณัฐา
โบตีขิม ณัฐฐามัทนา
โบนัฐา
ของเรา
อืม
อ่าซึ่งตอนนั้นน่ะมันเป็นมันเป็นเจนสองของนักเคลื่อนไหวหลังจากนปช.อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาว่าเขาก็เคลื่อนไหวจนติดคุกติดตารางนะโรมอ่ะ
อืม
อืม
แต่แต่สิ่งที่พี่แขกจะบอกก็คือว่าจริตของสลิ่มเนี่ยค่ะมันเป็นจริตแท้จริตดั้งเดิมมันเป็นจริตที่เป็นเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยซึ่งควรจะเอาไปขึ้นทะเบียนเป็น intangible heritage เป็นมรดกโลก
ไม่กลัวนะ
มัน
ที่
มันมันเป็นกระแสหลักของประเทศพี่แขกมั่นใจว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าคุณจะต้านหรือไม่ต้านเผด็จการนะถ้าไปดูทฤษฎีสลิ่มของพี่แขกตั้งแต่พี่แขกพูดที่ธรรมศาสตร์ตอนที่พี่แขกยังยังฟันเหยินและคางยืดแล้วก็ใส่แว่นน่ะนะคะแล้วก็หน้ายังมีรูขุมขนเพราะยังไม่รู้จัก
เออ เออ
Grefas เนี่ยพี่แขกบอกแล้วว่าจริตสลิ่มเนี่ยมันอยู่ในขบวนการเคลื่อนไหวสิบสี่ตุลา
อืม
อา
จริตสลิ่มมันอยู่ในขบวนการเรียกร้องรัฐมนตรีรัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยสี่สิบจริต
อืม
อา
สลิ่มอ่ะมันอยู่ในจริตของคนที่นับถือท่านพุทธทาสและนับถือคำสอนของท่านพุทธทาส
อืม
จริตสลิ่มมักจะอยู่ในสาวกของพระวัดป่า
เออ
อืม
จริตสลิ่มมักจะอยู่ใน เอ็น จี โอ ที่รักสิ่งแวดล้อมกินอาหารออร์แกนิกต่อต้าน
เออๆ
อา
สารเคมีอันเนี้ย
แดกไวน์ แต่ว่าก็มีแดกไวน์
มัน
คุณชีวจิต
สะพายย่ามนะอย่าลืม
มันก็คือความตอแหลหน้าไหว้หลังหลอกมันเป็นส่วนหนึ่งของจริตสลิ่มไงจริตสลิ่มคือ
อืม
เออ ๆ
moral superiority
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันมีอยู่ในตัวของช่อพรรณิกาตั้งแต่ทำงานอยู่
เออ
Voice ช่อพรรณิกาตอนทำงานอยู่
เออ
Voice อะต่อต้านเผด็จการแต่ก็เกลียดนักการเมืองซื้อเสียง
อืม
รู้สึกว่าเกลียดนักการเมืองบ้านใหญ่รู้สึกว่าการเมืองเนี่ยมันจะต้องใช้ระบบคุณธรรมไม่ใช่ระบบอุปถัมภ์พี่แขกเรียกสิ่งนี้ว่าจริตสลิ่มแล้ว
เออ เออ เออ
อืม
พอถึงจุดจุดหนึ่งมันก็จะถึงทางแยกเพราะว่าอย่างพี่แขกอย่างเงี้ยพี่แขกเป็นพวกแบบไม่
เออ อืม
woke ไง
อืม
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 เออพี่แขกเป็นพวกไม่ woke ทุกคนก็รู้พี่แขกเป็นพวกชอบบูลลี่คน
อืม
อืม
พี่แขกไม่พี
อืม
ซี แบบไอ้ว่านน่ะน้องว่านเราอ่ะไปจัดรายการที่ช่องสิบเอ็ดแล้วว่านก็บอกว่าเก้าอี้ช่องสิบเอ็ดไม่ดีเลยนั่งแล้วโยกพี่แขกว่าว่านก่อนจะไปโทษเก้าอี้มึงลดน้ำหนักก่อนไหม
<chuckles>
คือพี่แขกเป็นคนแบบนี้นึกออกไหม
บุลลีสุด
เออเพราะฉะนั้น
ฮะ
มันเพราะฉะนั้นน่ะจริตสลิ่มอ่ะมันมันไม่เกี่ยวกับพันธมิตรพี่แขกคิดว่าอันนี้มันเป็นจริตจริตชนชั้นกลางที่มีการศึกษาที่มี moral superiority แล้วเข้าใจว่าการไม่
อืม
เออ
คอร์รัปชันน่ะคือนิพพาน
คือ นิพพใช่เป็นทุจริตไม่ใช่
ของการเมืองซึ่งมันไม่ใช่ ในขณะที่เรามองการเมืองเป็นกระบวนการเรียนรู้ประชาธิปไตยมีแค่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจไม่เกี่ยวกับโกงหรือไม่โกงโกง
เออ ๆ อืม
อืม
โกงก็ได้โกงก็จัดการกันไปตามกฎหมายไม่ได้บอกว่าโกงแล้วดีแต่
อืม
อืม
แต่ไม่ได้แปลว่าประชาธิปไตยเท่ากับไม่มีคอร์รัปชันโดยสิ้นเชิง
อืม
อื
อา
เก็ตป่ะเพราะฉะนั้นน่ะจริตสลิ่มอ่ะไม่ไม่ไม่เกี่ยวว่าเคยเป็นพันธมิตรหรือเปล่าแต่จริตสลิ่มเป็น
ม ๆ ๆ ครับ
mainstream ของสังคมไทย
อืม อืม
เออ
เก็ตไหม
อืม อืม เก็ต
เออขึ้นทะเบียนมรดกโลกต้องมานะเออ
ไปต่อ อะ เหนื่อย
เอ่อ เหลือง เอ่อ เหลืองน้ำเงินแบบ อือ แบบหยุมหัวแดงหนักมาก แต่แบบ
ส่วน
เหล่าผู้เชียร์พรรคเพื่อไทยเนี่ย มัวแต่ไปด่าส้ม เขาด่าแม่ไหม?
อ๋ออธิบายได้ค่ะเอ่อเหลืองเนี่ยไม่มีอะไรต้องด่าเพราะเขาไม่มี agenda ซ่อนเร้นเหลืองเนี่ยเขาเป็นผู้ขวาจัด
อืม อืม
fundamentalist มีเฟรมมีกรอบคิดเรื่องชาติแบบเอ่อสามัคคีอยากจะสร้างกำแพงกั้นระหว่างไทยกัมพูชาเกลียดทักษิณเพราะคิดว่าทักษิณขายชาติอันเนี้ยเป็นเหลืองเข้าใจได้ไม่ยากนึกออกไหมคะเหลือง
อา
อา
ไม่ไม่สนับสนุนประชาธิปไตยเหลืองต้องการเอาการรัฐประหารมาแก้ไขปัญหาของประเทศชาติเหลืองไม่ต้องการการเลือกตั้งเหลืองต้องการ set zero เอาเอานักเลือกตั้งออกให้หมด
การเมืองคนดี
อา
เหลืองต้องการ
อืม
อ่าเหลืองคือแฟนคลับพระอลงกตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะอันนั้นคือเหลืองใช่ไหมเป็น
อือๆ
อืม
พุทธอ่าอ่าซื่อสัตย์ถ้าเหลืองนะโปรไฟล์เหลืองจะต้องมีรูปพระพุทธรูป
พระพุทธรูป มี
หรือรูปพระพุทธเจ้า
แชร์คำคม
แล้วก็มีรูปธงชาติ
อืม
หรือไม่ก็จะมีรูปมลังมะเลืองแบบที่เราเห็นกันนะอันนั้นคือเหลืองเพราะฉะนั้นน่ะเหลืองเขาไม่ได้สนับสนุนประชาธิปไตยเข้าใจไม่ยากส่วนน้ำเงินนั้นน้ำเงินนั้นไม่ใช่มิตรแท้และศัตรูถาวรค่ะ
เออ เออ ๆ
อืม
พี่แขกบอกได้เลยว่าน้ำเงินเนี่ยเขาเป็นนักการเมือง
อา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เขาขัดใจเราเรื่องกระทรวงมหาดไทยกับคดีเขากระโดง
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวของของน้ำเงินเนี่ยก็ไม่ยาก
อา อา
น้องแบดลูกใจเย็นลูกเนี่ยพี่ไข่ก็จะพูดกับพลดอนแบบนั้นน้องแบดพี่รู้ว่าน้องแบดไม่ได้คิดแบบนั้นพี่รู้ว่าน้องแบดไม่ได้เชื่อแบบนั้นแต่ตอนนี้มันเป็นเกมเกมการเมืองที่น้องแบดต้องเล่น
<chuckles> เออ เออ ๆ อา
เพราะฉะนั้นน้ำเงินเนี่ยค่ะ
อา อา
น้ำเงินเนี่ย
อืม
เออ
นักการเมือง
เป็น เป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรดีอะน้ำเงินเนี่ยผุดผุดเกิดเกิดอยู่อยู่ข้างๆเรานี่แหละไม่ไปไหนและเขา
อืม
เออ ๆ
ก็มีเกมการเมืองอัน อันเข้าใจได้เลยไม่ไม่ซับซ้อน
ใช่ก็เป็นนี่คือ ธรรมดาของนักการเมือง ซึ่ง
ไม่ได้แปลว่าเราชอบเขานะ
เออ
ไม่ได้แปลว่าเราชอบเขา
อืม
และน้ำเงินไม่เคยสร้าง branding ของตัวเองมาจากการเป็นนักประชาธิปไตย
อืม
ข้อนี้สำคัญนะคะ
อืม
น้ำเงินไม่เคยสร้าง branding ของตัวเองว่าฉันมีกระดูกสันหลังตรงกว่าใคร น้ำเงินไม่เคยสร้าง
อืม
branding ของตัวเองว่าฉันสนับสนุนประชาธิปไตย
อืม
อืม
น้ำเงินไม่เคยสร้าง branding ว่าฉันจะปฏิรูปกองทัพ น้ำเงินไม่เคยสร้าง
อืม
branding ว่าฉันจะทำรัฐสวัสดิการฉันจะ
อืม
ลดความเหลื่อมล้ำจะในน้ำเงินเขาไม่ได้มีการสร้าง branding มาเป็นคนรุ่นใหม่อะไรแบบนั้นน้ำเงินน่ะชื่อเขาบอกน้ำเงิน blue
Blue
blue มันชัดเจนว่า blue
โอเค ชัดเจน ชัดเจน
เออมันชัดเจนมันชัดเจนคุณคุณต้องการอะไรจากเขา blue แล้วเขา
เออ
อา
ก็เป็นการเมืองแบบ provincial เขาเป็นการเมืองแบบเขาจะเอาจังหวัดขับ
อืม ลลงพื้นที่บ้านใหญ่นู่นอืม
เอาจังหวัดเขาให้เจริญก้าวหน้าเขาไม่เคยพูดเรื่องความเป็นธรรม
เออ
อืม
เออ
เขาเป็น blue
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นดิฉันจะไปด่าอะไรพรรคน้ำเงินเพราะจุดยืนเขาชัดเจนมาตั้งแต่
เออ
day one you เห็นหน้าเนวินนะ
ใช่
you คาดหวังอะไรจากเนวิน
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นจะไปด่าเขาทำไมคะเขาไม่เคยปิดบังจุดยืนเขาไม่เคยปิดบังว่าเขาเป็นคนแบบไหนเขาไม่เคยปิดบังว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่เคยแซงว่า เขาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเขาไม่สู้ไปกลับไปเขาไม่เคยประกาศอะไรแบบนั้น
อืม
นั่นคือเหตุผลว่าทำไมดิฉันด่าส้มดิฉันด่าส้มเพราะความตอแหล
เออ
ตลบตะแลงเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงรังเกียจนิติสงครามแต่อยากให้แพทองธารลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินทำไมไม่
อืม
เออ
รู้จักรับผิดชอบทางการเมืองทำไมจะต้องรอจนศาลรัฐธรรมนูญมาทำนิติสงครามกับเธอความตอนแล้วก็เวลาหาเสียงหาเสียงว่าไงเราเป็นคนรุ่นใหม่เราเป็น
มันทำ
Harvard เอ็ม ไอ ที เราสร้างรัฐสวัสดิการเราทำน้ำประปาดื่มได้เราจะต้อง digitalize ระบบ Post-it ขาดตลาดตลอดทำ hackathon
ทำ <unintelligible> ปะ
เออ
ผนัง
หาที่หาซื้อไปเชียงใหม่ลำพูน Post-it ขาดตลาด
โยงโยงโยง <chuckles>
แล้วก็ด่าคนอื่นว่าสู้ไปกลับไปด่าคนอื่นว่าเป็นนักการเมืองชั่วด่าคนอื่นว่าทุจริตโรมขึ้นเวทีเมื่อวานอะไรเราเป็นพรรคการเมืองที่สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่เคยคอร์รัปชัน
เออ เออ ยังไม่คอร์รัปชันเออ
คือ อันนี้ค่ะคือเหตุที่ดิฉันด่าส้มค่ะอาจารย์เจษฎาดิฉันดิฉันใครเลวใครคนคนเลวดิฉันไม่กลัวดิฉันกลัวคนตอแหล
<chuckles> จบ
เก็ตปะ
<chuckles> อะ ดื่มกาแฟหน่อย
ดิฉันไม่เคยดิดิฉันไม่เคยด่านิยายน้ำเน่า
อืม
ดิฉันไม่เคยด่าละครน้ำเน่าดิฉันนวนิยายที่โดนดิฉันเอามาแหกเอามา
เออ เออ เออ
เอามาดูไส้ในเนี่ยนะคะ
อืม
เอามาดูไส้ในเนี่ยความสุขของกะทิเอ
เออๆ ๆ
เอ่ ย
ยเอ่อ
สี่แผ่นดิน
อา
สี่แผ่นดินสี่แผ่นดินก็ยังไม่เท่าไหร่เอ่ออะไรนะสีบูรพากุหลาบสายประดิษฐ์พวกนี้โดนดิฉันลากมาดูไส้ในกี่ขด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 ดูมาหมดแล้วเออ
สี่บ เออ ข้างหลังภาพอะเหรอ <chuckles> เออ
เออ คุณน้า คุณน้าคุณน้า
เพราะฉะนั้นหน้าที่
เออ
หน้าที่ของดิฉันนะคะดิฉันมีหน้าที่แหก
เออ
ดูไส้ใน ของคนที่ชอบมาสร้างภาพว่า
อืม อื
เออ
ม
เป็นคนด
ค่ะ
อื
ี
ม